สวัสดีครับ วันนี้พามาดู เห็ดโคนนะครับ หลังจากที่เก็บไปบางส่วนไว้ประกอบอาหารนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเห็ดโคนที่แก่จัดนะครับ เขาก็จะมีสปอร์ นะครับ ก็จะมีหนอน มากิน เสร็จแล้วนะครับ เราอย่าเอาไปที่อื่นนะครับ เราก็ทิ้งไว้ตรงนี้แหละนะครับเอาทิ้งไว้ตรงที่บริเวณที่เขาออก เสร็จแล้วสปอร์ตรงเนี้ย ก็จะถูก ลงไปอยู่กับ เศษ ดิน เศษใบไม้นะครับ เสร็จแล้วปลวกก็จะเอาไป กินกับเอาเข้าไปในรังก็เอาเชื้อ เห็ดปวกนะฮะเห็ดโคนใหญ่เนี่ยเข้าไปในรังด้วยนะครับ พอถึงฤดูเขาก็จะออก เป็นดอกเห็ดอย่างนี้ให้เราได้กินนะครับ อันนี้อย่าทิ้งเด็ดขาดนะครับ ถ้าใครไปเจอที่มันแก่แล้วเน่าแล้วก็ ทิ้งไว้บริเวณที่เดิม แล้วก็ใช้ใบไม้กลบนะครับ เสร็จแล้วเขาก็จะขึ้นมาให้เราได้เก็บอีกนะครับ